สวัสดีครับผม มามื้อนี้มากินผัดเผ็ดหมูป่า <laughs> บ่แม่นหมูป่านะครับ เป็น ขาหมู เป็นขาหน้ามันนะครับ ผมสิมาผัดเผ็ดนะครับ ผัดแบบบ้านๆง่ายๆนะครับผม การทำอาหารเป็นศิลปะชนิดหนึ่งนะครับ บ่มีสูตรตายตัวนะครับ มีหยังใส่ลงไปนะครับ ผมผัดพริกแกงให้หอม แล้วก็ใส่ เนื้อหมูครับ เป็นเนื้อขาหน้ามันนะครับผม เติมน้ำปิดฝาไว้ 40 นาที ก็มาเปิดฝานะครับ ทำการปรุงนะครับ ปรุงแบบง่ายๆบ้านๆนะครับผม ผมสิใส่น้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำตาลปี๊บ คนๆๆ โคเล่ๆจักหน่อยนะครับ ใส่น้ำปลานะครับ น้ำปลาลงไป ใส่ซอสหอยนะครับผม ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ซอสฝาเขียวนะครับผม ตามด้วยชูรสนะครับ ขาดไว้ชูรสนะครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยนะครับ คนโคเล่โคเล่โคเล่นะครับ จางไปหน่อยหนึ่ง เติมน้ำปลาไปอีกนิดหนึ่งครับ จางไปนิดเดียวนะครับ เติมน้ำปลาไปนะครับ ใส่มะเขือพวงลงไปนะครับ กระชายนะครับ ใบมะกรูดฉีก พริกไทยอ่อนนะครับ ปิดฝาไว้จะคาวนะครับ ให้น้ำแข็งมันสุกนะครับ หลังจากนั้นเราก็เติมด้วยพริกชี้ฟ้าแดงนะครับ คนเละเละอีกก็ใส่ใบกะเพราลงไปนะครับ ใบกะเพรามาเป็นกะเพราขัวนะครับ หอมหอมกะเพรานี่โคตรฉุนเลย เป็นกะเพราแดงนะครับ หอมขนาดกะเพรานี่ หอมเผ็ดร้อนขนาดนี้ครับ ใส่กะเพราลงไป คนเละเละอีกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตักเสิร์ฟนะครับผม ใส่จานนะครับ เอามาครับ กินข้าวนำกัน ผัดเผ็ดหมูป่าแซ่บๆกันนะครับ
คือหมูป่าครับ ดึดๆ ดี
เด่นๆ อยู่บ่
ว้า <laughs> ได้เนื้อได้หนัง แล้วพริกแกงมันบ่ปานใดว่ะ พริกแกงมันส้ม นุ่มหลายก็บ่แซ่บ มันได้เนื้อได้หนังนะ <laughs> อารมณ์แบบหมูป่า <laughs> คือว่า คนไทยปลูกผัก
ดูไบกับปลูกขายหลายได้อล่ะ <coughs> เมื่อเจ้ายังเป็นหมู่กันใน Facebook ปลูกเป็นฟาร์มใหญ่เลย
อืม
ถ้าอยาก เห็นหน่อยเห็นหลายไปเบิ่ง วันศุกร์ <coughs> ยุ่น กงสุล ก็สิมาขายเป็นตลาดสดไง
อันที่เขาขายกองทุนแบบปลูกอยู่ดูไบบ่ เป็นบางส่วน
แต่ก่อนน่ะสร้างมาจากไทย
เออ
ทุกเมืองนี่ดูไบแล้ว
ข่อยไปเฮ็ดคลิปเทื่อนึงข่อยถามยายหนึ่งว่า คณะมาแต่ไสก็ว่าคนจีนมาเซาที่ปลูกเกี่ยวเล่น เขาขึงสแลมปลูกความเฮ็ดว่าซั่น ขึงสแลมเฮ็ดห้องแอร์มันอยู่ซั่นว่ะ ขนาดคอมัน กกมันในห้าวโปรตีนเนี่ยบวกไปยัง ว่าคนจีนมาเซาที่ปลูก
คนจีนก็จะผักบุ้งผัก <coughs> คะน้าจังซั่นนะ
อืม
แต่คนไทยมันจะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดใบกะเพราเด้อ
อืม บ้านเสียมใช่กับพ่อเห็นบ่ล่ะ <laughs> เกิดกลายพันธุ์
ต่อไปก็ขายบ่ออกแล้ว <coughs> ของได้ ตัวสิมาฮอดสู่มาปลูกอยู่นี่
ของไทยแพงกว่าทุกประเทศเนาะ
แต่ว่าถ้าซื้อก็ขายกันอยู่นี่ปลูกอยู่นี่มันก็บ่ค่อยแพงปานใด
บ่ว่าบักม่วงบ่ว่าหยังแพงกว่าทุกประเทศว่ะ
มาตัดจักหน่อยนะเว้ย
ฮะ
มาตัดจักกัน
อันเนี้ย
เออตัดจัก ข้อมือหนึ่ง จังตอนละคำตอนละคำ มากินทีเดียวมันเผ็ดโพด
เผ็ดเข้าใส่สิ น้ำมันอาหาร พริกแกงนี่บ่ได้เรื่อง มันส้ม เหลือขอดถุงพอดีคิดว่าบ่ได้หลายใส่จนยังครึ่งทาง
พริกแกง